ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ วันนี้ผมก็จะมาหัดเล่นเกม Roblox เอาจริงผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาเลือกซื้อผักก่อน โอเค นี่ อ่ะ ซื้อไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ฟาร์มเรากัน ตอนนี้เราก็ได้แครอทมาแล้วหนึ่งอันหรือเปล่า โอเค ฟาร์มเรา อุ้ย คนอื่นเขาปลูกไปเยอะแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราปลูกแครอทไปก่อน อาชึบอาชึบ เอา อ่ะ วางไหมครับ อาชึบ Hello สวัสดี เฮ้ย นี่ใครเนี่ย Hello gift ของขวัญนะ ยอมรับยอมรับ เฮ้ย มีคนใจดีให้หรือเปล่า ยอมรับส่งขอ โอเค Hello ยอมรับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี ใครไม่รู้เนี่ย เอาอะไรมาให้เนี่ย โอ้ thank you อันนี้คืออะไร สุนัขเหรอ เฮ้ย ขอบคุณครับเบลล่า เอ้ย ขอบคุณเบลล่าใจดีมาก โอ้ I'm really appreciate โอเค ใจดีมากเลย <laughs> เฮ้ย ขอบคุณคนที่เล่นเป็นเบลล่าด้วยนะครับ accept โอเค เราจนมากเลย แต่ว่าตอนนี้ก็มีคนมาให้ของนะ Golden carrot ปลูกไปเลยอาชึบอาชึบ อะไรหมาทำอะไรได้วะเนี่ยสวัสดีครับ คนดูหนึ่งคน เบลล่าอยู่ไหนละ Hello เบลล่า คนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่า Gift โอเค เอ้ย มีสุนัขด้วย สวัสดีครับ คนดูหนึ่งคน ใครอยากเล่นเกม Roblox กับผมก็ add มาได้นะ ผมก็เล่นยังไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ว่าเบลล่านี่เขาใจดีมากเลย เอ้ย มีสุนัขด้วย ห้อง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 น่ารัก โอเค ทำอะไรได้วะเนี่ย ยูฮู อะไรอะ อะไรอะ what โอเคครับ ชื่อปลูกแครอทไปแล้ว เดี๋ยวไปดูร้านค้าก่อน ตังค์ก็ยังไม่มีเลยตอนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเบลล่า เบลล่าน่ารักมาก อะไรวะเนี่ย โอ้โห ต้นมงต้นไม้ เต็มไปหมดเลย อือหือ collect อ่ะ ยอมรับ ต้องใช้อันนี้เพิ่มนะ เราต้องเติม เฮ้ย ผมก็เป็นสายฟรีอยู่ด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เต็มไปหมดเลย ผมได้อะไรมาไม่รู้นะ แมว แมวหรือเปล่า เอาไปทำอะไรได้เนี่ย cat เฮ้ย สวัสดีเบลล่า เบลล่าได้อะไรมาเนี่ย กระต่าย เฮ้ย ผมก็ยังหัดเล่นเกมนี้อยู่นะครับ ก็อาจจะงงๆนะ ผมเองก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่นะครับสำหรับเกม Roblox แต่ว่ามันเขาปลูกต้นไม้ขายได้นะครับ เพิ่มมูลค่าอะไรอย่างนี้นะ เราดูโอ้โห สวนแต่ละคน Hello เบลล่าตามมาตลอดเลยเบลล่า อะไรเนี่ย อันนี้สวนเบลล่าหรือเปล่า Your farm โอเค เรามาที่ฟาร์มตัวเองนะครับ แครอทได้หรือยัง โอ้ ว่าจะเอาแครอทไปขายนะครับ โอเค มันขายตรงนี้ใช่ไหม โอเค anything sale อะไรขายอะไรก็ได้อ่ะ เอ้ย ได้มา35 ดอลลาร์แล้วนะครับ มาวะทุกคน ถึงเวลาซื้อของแล้ว เราจะรวย เราจะรวย อะไรดี อ๋อ ซื้อไปแล้วนะครับ เหมือนว่ามันค้างนะเมื่อกี้ โอเค ข้อความอะไรเยอะแยะไม่รู้เนี่ย โอเค เราก็มีเบลล่าเป็นเพื่อนนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยมีเพื่อนเลยนะสำหรับเกม Roblox นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาปลูกแครอทกันต่อ โอเค เราจะทำฟาร์ม100 ล้านนะ เบลล่าเนี่ยเขาก็ใจดีมากเลย ให้ dog กับเรา ให้หมา เฮ้ย อะไร อะไร Hello Hello โอ้โห ของขวัญเต็มไปหมดเลย อะไรวะเนี่ย bunny กระต่าย โอ้ เรามี bunny นะครับ น่ารักมากๆ bunny โอเค เฮ้ย ผมว่าไอ้สวนอันนี้สวยดีนะเนี่ย โอ้ my god ดึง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  อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะรอผักโตก่อนนะครับ แล้วก็เก็บไปขาย ไม่รู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่ อ่ะปลูกไปละ เดี๋ยวรอผักเราโตก่อนนะครับ โอเค ไอ้บอลลูนนี่มันคืออะไรวะเนี่ย Open โอ้12 ล้าน ใครไปซื้อไหววะเนี่ย12 ล้าน อะไรอะไรอะไร โอ้แม่งอย่างใหญ่เลยอะไรผักอะไรวะเนี่ย <laughs> อลังการมากแต่ละคน ดูเรานี่ยังไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับฟาร์มเรา โอเค feed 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 เอาแดก ดูดูดู โอเค วิว อาชีพ hello หวัดดี คนนี้ใครไม่รู้เนี่ย หวัดดีเพื่อน เฮ้ยหวัดดี โอ้โหย ของดีเยอะมากเลย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เบลล่าอยู่ไหนแล้วเนี่ยเบลล่า เบลล่าเธอไปอยู่ไหนละ หวัดดีเบลล่า โอ้ย อันใหญ่มากนะครับ เบลล่ามีของดี กิฟ โอ้โหสุดยอด เบลล่ามีของดี เราได้ของขวัญมาเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บแครอทไปขายก่อนนะครับ โอเค เก็บเก็บ ฟืบ ไปขายแป๊บหนึ่ง เหมือนเบลล่าจะเอาผักไปขายนะ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยว ลืมลืมลืม เราต้องขายตรงนี้ Got anything sale to sell มีอะไรขายบ้าง ขายทุกอย่างอ่ะ โอเค อุ้ย โอ้โห100,000 100,000เหรียญ บ้าหรือเปล่าเนี่ย แค่เราแค่นี้ขาย100,000เหรียญ หรือว่ามันราคานี้อยู่แล้ว ไหนดูดิ เราไม่มีอะไรให้สุนัขเลยนะวิว ดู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  สุนัขน่ารักมาก ทำไมมันเดิน slow เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะน้องเป็นอะไร โอเค เหมือนว่าเราต้องหาอะไรมาให้สุนัขหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง feed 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 บอมีอีหยัง ให้กินเลย ข้อความอะไรวะเนี่ย tip unlock อ่ะ เดี๋ยวผมไปซื้อผักมาปลูกต่อ มีคนขายผักกันเต็มเลย โอเค ซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย โอ้ เรารวย รวยมากตอนนี้ No stock No stock นี่มันหมดใช่ปะ โอเค Garden Dog เดี๋ยวไอ้ผักที่เราซื้อเมื่อกี้มันไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเคครับ อ่ะ อันนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะปลูกผักนะ อ่ะ ปลูกไปละ เดี๋ยวรอผักโตแป๊บหนึ่ง ยูฮู รอผักโตชิวๆครับ หวัดดีหวัดดี นี่คืออะไร speed Who are you? โอเค อือหือ ไลท์ friend ส่งคำขอ เบลล่าอยู่ไหนแล้วเนี่ย เบลล่าไม่เล่นเหรอ เครือข่ายใหม่ ตอนนี้เราก็มีเพื่อนใหม่แล้วเนี่ย แล้วเบลล่าแม่งไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เบลล่า เธอไปไหนแล้ว เบลล่า โอเค อะไรเนี่ย 23 คืออะไรวะเนี่ย 22 ผักเรายังไม่โตนะ เดี๋ยวต้องรอ โอเค โอ้โห แต่ละคน ผักแม่งอย่างใหญ่อะ คนนี้แต่งตัวตลกมากเลย หวัดดี ฮัลโหล เอา ฮัลโหล เฮ้ย มันให้ของขวัญคนอื่นยังไงวะเนี่ย หวัดดีหวัดดี Very good. เดี๋ยวผมขอเป็นเพื่อนคนนี้ก่อน อันนี้มันเป็นฟาร์มเขาเหรอ หวัดดีหวัดดี Hi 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 ทักทายทักทาย เอาไปไหนแล้วเนี่ย very good สวัสดีครับผม เราไม่มีอะไรให้เขาเลย อ่ะ เอาหมาให้ ให้ไป <laughs> โอเค ผักเราโตแล้ว กำลังเริ่มโตนะ ไม่รู้ว่ามันจะโตได้ขนาดไหน เดี๋ยวผมไปซื้อผักมาเพิ่มก่อน very good เบลล่าหายไปแล้วนะครับ น่าจะออกไปแล้วหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมมาซื้อผักเพิ่มก่อน ไอ้พวกสัตว์เลี้ยงนี่เราไปทำอะไรได้เนี่ย ใครรู้ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ แต่ว่าไอ้นี่มันแพงมากเลย โอเค ซื้อไปแล้วนะครับ มา เราจะมาปลูกกันต่อเลย ปลูกผัก โอเค อ่ะ วางไปครับ รอผักโต Hello Grow all เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนดีกว่า ผมต้องการเพื่อนมากเลยตอนนี้เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่นะ เบลล่าเขาก็ไม่เล่นแล้วตอนนี้ อันนี้คืออะไร รดน้ำ อ๋อ เอาไปรดน้ำหรือเปล่า แต่มันแพงมากเลย โอเค ก็น่าจะคุ้มนะ เดี๋ยวลองไปรดดูดิ Your farm โอเค เดี๋ยวลองใช้ดูนะ Use รดน้ำรดน้ำ รด โต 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 โตไวๆโตไวๆ เออ นี่ หวัดดีหวัดดี very good โอ้ thank you โอ้ อาริกาโตโกไซมัส รู้สึกว่าคนในนี้เขาจะใจดีมากเลยนะ เอาของมาแจกให้ตลอดเลย เฮ้ย สภาพอากาศเปลี่ยนละ หมอกมาเต็ม โอเค จัดไปครับ พืชเราก็เริ่มโตแล้วตอนนี้ โอ้ย โอเค สัตว์เลี้ยงนี่มันเอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย อุ๊ย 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 หวัดดี หวัดดี แต่ว่ามันน่ารักมากเลย pick up อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บสัตว์เลี้ยงมาไว้นะ กระดึบกระดือ หวัดดี หวัดดี เดี๋ยวผมจะลองให้ของขวัญคนนี้ดูนะ เฮ้ยหวัดดีเพื่อน อ่ะ เรามีของขวัญให้นาย เอาไปเลย ด็อก <laughs> โอเค ต้นไม้ใหญ่มาก สวัสดีครับ เมื่อกี้เหมือนจะเกิดเหตุขัดข้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ สวัสดีครับคนดู คนดู3คน เฮ้ย ดีใจมากเลย <laughs> โอ้ มาลอง stream เกม Roblox บ้างนะครับเอาจริงผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกไอเกม Roblox เนี่ย มาหัดเล่นนะวันนี้ เฮ้ยหวัดดีหวัดดี เฮ้ย แล้วไอ้สุนัขนี่เราไปทำอะไรได้วะเนี่ย โอเค ผมจะลองให้ของขวัญคนนี้ดูนะ เฮ้ย โอเค ผักเราก็เริ่มโตแล้ว ไม่รู้ว่าจะขายได้กี่ล้าน ผักอะไรไม่รู้เนี่ย หลายๆคนก็รวยกันแล้วนะ มีเงินเป็นล้านเลย โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมจะรอผักโตก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเก็บขายได้เลยหรือเปล่า โอเค อะไรวะเนี่ย โอ้โห กล้วย กล้วยยักษ์ เบิ่มมากเลย แล้วดูสวนแล้วครับ โอเค เก็บได้หรือยังเนี่ย ชึบ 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 โอเค พืชเราก็น่าจะยังโตไม่เต็มที่นะ น่าจะยังเก็บไม่ได้นะ ดูทรง บ้านผมฝนแม่งตกนะทุกคน ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนนะ ฝนตก โอ้โห โอเค เรามีตังค์อยู่ประมาณ 8,000 เหรียญนะ ไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไรได้หรือเปล่า คอลเลกชัน แล้วดูพืชแต่ละคนนี่คืออลังการมากนะครับ เฮ้ย อยากได้พืชแบบนี้บ้างอะ แต่ว่าตอนนี้เรายังจนอยู่ จนมากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะหาซื้ออะไรมาปลูกเพิ่มแล้วกันนะครับ อ่ะ ใครที่อยากเล่นกับผมก็แอดกันมาได้นะ ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งหรอก เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค ซื้อไปครับ อ่ะ เอาไปปลูกเลย คอนอะไรก็ไม่รู้แหละ อ่ะ แครอทเหรอ อะไรวะเนี่ย เยอะแยะเลย เฮ้ย มะม่วง เฮ้ย แล้วมันปลูกไงวะเนี่ย แครอท เอาปลูกไปครับ Mango ไม่รู้ว่าไอ้นี้มันปลูกยังไงนะครับไอ้ mango เนี่ย มันว่าเขาให้ผมมาเมื่อกี้นะแต่ว่าผมปลูกไม่เป็น โอเคก็ ปลูกแค่นี้ก่อนนะครับ ปลูกไม่เป็น <laughs> เก็บได้หรือยังเนี่ย เก็บได้แล้วใช่ปะ โอเคมันลูกจะออกแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาผลไม้ไปขายกัน ไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวลองดูดิ มีอะไรขายบ้างมีเยอะเลย 6,000 เหรียญนะครับ ผมได้มา 6,000 เหรียญ โอเคก็ได้กำไรนิดนึง อ่ะ เก็บผลไม้มาขายต่อ โอ้ยหวัดดี ขายทุกอย่างเลยอ่ะ โอ้ได้ตังค์นิดเดียวเอง200 กว่าเหรียญ โอเค โอ้โหคนเยอะมากเลยแถวนี้ ดูหรูดูแพงมากนะครับ ส่วนไอ้เรานี่ก็จนจน เฮ้ยไปละไปละ โอเค หวัดดีหวัดดี เฮ้ยหวัดดีนาย มานี่ เอาไปไหนแล้ว โอเคครับ ส่งของขวัญครับ ส่งของขวัญให้เขาเขาได้สุนัขไปแล้ว เดี๋ยวผมหาซื้ออะไรต่อดีกว่า เอาเป็นอะไรดีอะ no stock หมดแล้วอะ โอ้ไม่มีผักให้ซื้อแล้ว โอเคเอาอันนี้แล้วกันครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาไปปลูกก่อน Your farm โอเคบลูเบอร์รี่นะครับปลูกไป อ่ะเดี๋ยวรอบลูเบอร์รี่โตนะครับเดี๋ยวเราเก็บไอ้นี่ไปขายก่อน โอเค ไม่ทำไมบางทีมันกดไม่ได้วะเนี่ย อ่ะ เก็บได้แล้วนะ เอาผักไปขายกัน โอ้ย 98 เหรียญ โอ้โห เอาไปซื้ออะไรได้ 98 เหรียญ เอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปหาไอ้อะไรนะ ไปซื้อที่รดน้ำมานะ พืชจะได้โตเร็ว อะจึ๊บอะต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 ึ๊บ โอ้ย อย่างแพงเลย แพงมาก 50,000 เหรียญนะครับ ตอนนี้ผมมีแค่ไอ้ 9,000 เหรียญเอง ยังซื้อไม่ได้ โอเค ครับ อันนี้ฟาร์มใครวะเนี่ย ยูฮูสวัสดี โอเคสวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี เฮ้ย เดี๋ยวเรามีอะไรมาให้นาย โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปฟาร์มตัวเองนะครับ ไปปลูกผักกันต่อ โอเค อ่ะ ปลูกผักเอาไว้นะ ไว้ขาย โอเค เก็บผลผลิตกันก่อนนะครับ เราต้องรวย อ่ะ ขายไป โอเค ได้เงินมาแล้วนะครับ แล้วก็มีประมาณ 9,000 เหรียญ แต่ว่าตังก็ไม่ค่อยเยอะหรอกตอนเนี้ย อู้สวัสดี very good ทิป โอเค เดี๋ยวดูฟาร์มหน่อยดิ พืชก็เริ่มโตแล้ว แต่ว่ามันโตช้ามากเลยนะ เหมือนว่าเราต้องเร่งโตนะ เราต้องรวยกว่านี้ให้ได้ Not your garden สวัสดีครับ ยูฮู ด็อก หวัดดีหวัดดี หวัดดีครับ คนดูสองคน หวัดดี very good ทักทายทักทาย เดี๋ยว add friend ก่อน อ่ะ เรามีอะไรมาให้เนี่ย หวัดดีคนดูสองคนด้วยนะครับ แล้วดูฟาร์มเราไม่ค่อยมีอะไรเลย <laughs> โอเค ผลผลิตออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บไปขาย Hello โอเค อ่ะ ซื้อนี้แล้วกัน อ่ะ ปลูกกันต่อครับ ปลูกยาวๆอะ เฮ้ย อันนี้มันปลูกไม่ได้เหรอ Garden โอ้ย อะไรวะเนี่ย แม่งโคตรใหญ่เลย Sell Feed แมวกินอาหารแล้วนะครับ Feed feed กินไป แมวกินผักเหรอ Bunny โอเค เก็บไปก่อนนะครับ อ่ะ ผลผลิตเอาออกอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไปขาย เฮ้ย อลังการงานสร้างมาก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พายุ เดี๋ยวสักพักผมก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกเยอะมากเลยที่บ้าน